เมื่อกล่าวถึงประเทศเขมร ภาพจำของคนส่วนใหญ่ มักจะถูกขนาบด้วยสองภาพที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ด้านหนึ่งคือความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมในอดีต มรดกโลกที่สะท้อนถึงความรุ่งโรจน์ในอดีต ส่วนอีกด้านหนึ่งคือเงาอันดำมืดมิดในโศกนาฏกรรมทุ่งสังหารที่เกิดขึ้นในยุคเขมรแดง แต่ภาพระหว่างสองภาพจำนี้ คือเรื่องราวการเดินทางอันยาวนานนับพันปี ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน และเต็มไปด้วยความทรหดอดทน วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงเขมรที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ อาณาจักรฟูนัน ก่อนที่มหาอาณาจักรขอมจะถือกำเนิดขึ้นในดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง ที่แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรฟูนัน ซึ่งเกิดขึ้นในพุทธศตวรรษที่ หกถึงสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นรัฐที่เก่าแก่และทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาณาจักรฟูนันเป็นอาณาจักรแห่งการค้าทางทะเลที่มั่งคั่ง มีเมืองท่าสำคัญคือออกแก้ว เป็นศูนย์การแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างจีน อินเดีย และกรุงโรม โดยอารยธรรมฟูนันนั้นได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย ทั้งในด้านการปกครอง ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และการใช้ภาษาสันสกฤต จนต่อมาอาณาจักรเจนละ ซึ่งเป็นรัฐของชนชาติเขมร ที่เคยเป็นเมืองขึ้นของฟูนัน ได้มีอำนาจมากขึ้น และสามารถรวมฟูนันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งได้สำเร็จ เจนละได้วางรากฐานการปกครอง และวัฒนธรรมที่สำคัญ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นต้นแบบและบรรพบุรุษของมหาอาณาจักรขอม อันดับที่ เก้า อาณาจักรขอม ในปีพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ พระเจ้าชัยวรมันที่สอง ได้รวบรวมแผ่นดินที่แตกแยกให้เป็นปึกแผ่น และได้ทำการสถาปนาลัทธิเทวราชา ประกาศตนเป็นกษัตริย์ ผู้เป็นดังเทพเจ้าที่อวตารลงมาปกครองโลกมนุษย์ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคพระนคร อันยิ่งใหญ่ที่รุ่งเรืองยาวนานกว่า หกร้อย ปี ศูนย์กลางของอาณาจักรคือเมืองพระนคร ที่แผ่อิทธิพลครอบคลุมดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล กษัตริย์ขอมแต่ละพระองค์ได้สร้างปราสาทหินขนาดใหญ่ขึ้นมา เพื่ออุทิศถวายแด่เทพเจ้าตามความเชื่อ ทั้งเทพเจ้าในศาสนาฮินดู และพระโพธิสัตว์ในพุทธศาสนานิกายมหายาน ไม่ว่าจะเป็นปราสาทบายนที่มีใบหน้าพระโพธิสัตว์ยิ้มแย้มอย่างเมตตา หรือตาพรหมที่ถูกรากไม้ขนาดใหญ่โอบรัด กลายเป็นภาพจำอันน่าพิศวง อันดับที่ แปด นครวัด ในบรรดาสิ่งก่อสร้างทั้งหมด นครวัดคือเพชรยอดมงกุฎแห่งสถาปัตยกรรมเขมร ที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ปราสาท แต่คือศาสนาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด เพื่ออุทิศถวายแด่พระวิษณุ ตัวปราสาทถูกออกแบบตามคติความเชื่อเรื่องศูนย์กลางจักรวาล โดยมีปราสาทประธานห้ายอด ที่เปรียบเสมือนยอดเขาพระสุเมรุ ที่ล้อมรอบด้วยคูน้ำขนาดใหญ่ เปรียบดังมหาสมุทร แต่ความมหัศจรรย์นั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น นครวัดยังถูกสร้างขึ้นจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ โดยในวันวิสุวัตซึ่งเป็นวันที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากัน ดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงใจกลางยอดปราสาทประธานพอดี สะท้อนถึงภูมิปัญญาอันล้ำลึกของชาวขอมโบราณ อันดับที่เจ็ด การล่มสลายของพระนคร หลังจากรุ่งเรืองมายาวนานกว่า หก ศตวรรษ มหาอาณาจักรขอมก็เริ่มเสื่อมอำนาจลงในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยปัจจัยซับซ้อนหลายประการ ทั้งการรุกรานจากอาณาจักรอยุธยาที่เข้มแข็ง ซึ่งได้เข้าตีเมืองพระนคร ในปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และประกอบกับการเปลี่ยนศาสนาหลักของอาณาจักรมานับถือศาสนาพุทธนิกายเถวราช และการเปลี่ยนเส้นทางการค้าทางทะเลที่ลดความสำคัญลงมา ทำให้กษัตริย์เขมรตัดสินใจย้ายเมืองหลวงหนีลงไปทางใต้ สู่เมืองละแวกและอุดงในเวลาต่อมา จนในที่สุดยุคมืดของเขมรที่เมืองพระนครนั้นถูกทิ้งร้าง และค่อยๆถูกป่าทึบกลืนกิน จนเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โลกที่ยาวนานกว่าหลายร้อยปี อันดับที่หก การเข้ามาของฝรั่งเศส ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ เขมรได้ตกอยู่ในสภาวะอ่อนแอจากการเป็นรัฐกันชนระหว่างสองมหาอำนาจ คือในภูมิภาคสยามและอัมนัม เพื่อทำการรักษาเอกราชไว้ พระเจ้าแผ่นดินของเขมรจึงตัดสินใจยอมเข้าเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหก การปกครองของฝรั่งเศสนั้นได้ทิ้งมรดกไว้มากมาย โดยเฉพาะผังเมืองและสถาปัตยกรรมในกรุงพนมเปญที่มีย่านอาคารสไตล์โคโลเนียลอันสวยงาม และที่สำคัญคือการขีดเส้นแบ่งพรมแดนประเทศกัมพูชากับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งยังคงเป็นพื้นฐานของเขตแดนในปัจจุบัน อันดับที่ห้า เขมรแดง ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กลุ่มกองกำลังเขมรแดง ภายใต้การนำของพลพตได้เข้ายึดอำนาจ และพยายามสร้างสังคมคอมมิวนิสต์เกษตรกรรมในยุคอุดมคติ โดยนโยบายล้างบางอารยธรรมเก่า หรือที่เรียกกันว่า Year Zero พวกเขานั้นได้ทำการอพยพผู้คนหลายล้านคนให้ออกจากกรุงพนมเปญเพื่อไปใช้แรงงานในชนบท เขมรแดงนั้นยังยกเลิกระบบเงินตรา สถาบันครอบครัว ศาสนา และการศึกษา บังคับให้ทุกคนนั้นต้องทำงานเยี่ยงทาสในคอมมูน และสังหารผู้คนอย่างไร้ความปราณี เพียงเพราะว่าพวกเขามีความรู้ สวมแว่นตา หรือมองว่าเป็นศัตรูของอังกา คาดว่ามีผู้เสียชีวิตจากความอดอยาก การใช้แรงงานหนัก และถูกสังหารประมาณ สอง ล้านคน หรือราวหนึ่งในสี่ของประชากรทั้งหมดในขณะนั้น สถานที่อย่างทุ่งสังหารเจิกเอก และคุกตวงสเลง คืออนุสรณ์สถานเตือนใจถึงความโหดร้ายที่มนุษย์นั้นกระทำต่อกันในยุคนั้น อันดับที่สี่ เงินดอลลาร์สหรัฐ จากผลกระทบในช่วงยุคเขมรแดงที่ยกเลิกการใช้เงินตราและความวุ่นวายไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจทำให้ประชาชนนั้นขาดความเชื่อมั่นในเงินค่าเงินเรียว ประกอบกับการเข้ามาของกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ได้นำเงินดอลลาร์สหรัฐเข้ามาใช้จ่ายจำนวนมหาศาล ทำให้เงินดอลลาร์กลายเป็นสกุลเงินที่ได้รับความนิยมและน่าเชื่อถือมากจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าจะมีเงินเรียวเป็นสกุลเงินทางการ แต่ในชีวิตประจำวันของประชาชน โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ ราคาสินค้าและบริการต่างๆ ตั้งแต่อาหารริมทางไปจนถึงอสังหาริมทรัพย์ มักจะถูกให้ระบุและชำระเป็นดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นระบบสองสกุลเงินที่พบเห็นได้ทั่วไป อันดับที่สาม ทะเลสาบกลับทิศ ในประเทศเขมรเองก็มีทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นหนึ่งในระบบนิเวศน้ำจืดที่มหัศจรรย์และอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก ความพิเศษนี้มันคือปรากฏการณ์แม่น้ำกลับทิศ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ปริมาณน้ำมหาศาลในแม่น้ำโขง จะหนุนให้กระแสน้ำในแม่น้ำแห่งนี้นั้น ไหลย้อนกลับไปสู่ทะเลสาบ ทำให้ขนาดของมันนั้นขยายขึ้น สามถึงห้า เท่า จนกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา และแหล่งประมงน้ำจืดที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เปรียบเสมือนหัวใจที่ได้ทำการหล่อเลี้ยงชีวิตชาวเขมรหลายล้านคน ผ่านวิถีชีวิตในหมู่บ้านลอยน้ำอันเป็นเอกลักษณ์ อันดับที่สอง ธงชาติเดียวในโลก ธงชาติของเขมรเป็นธงชาติเดียวในโลกที่มีรูปร่างของอาคารปรากฏอยู่บนผืนธง ซึ่งอาคารดังกล่าวก็คือภาพลายเส้นสีขาวของนครวัดนั่นเอง การนำสัญลักษณ์มรดกโลกชิ้นเอกและจิตวิญญาณของชาติมาประดับไว้บนธง ไม่เพียงสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์และอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของคนในชาติ หลังผ่านพ้นความขัดแย้งและความแตกแยกอันยาวนาน อันดับที่หนึ่ง ชาติที่เยาว์วัย หลังจากผ่านพ้นสงครามและความเจ็บปวด เขมรคือประเทศที่ด้อยพัฒนา แต่สิ่งที่น่าสนใจคือโครงสร้างของประชากร ที่ประชากรส่วนใหญ่นั้นมีอายุต่ำกว่า สามสิบ ปี ทำให้เขมรนั้นเป็นหนึ่งในชาติที่เยาว์วัยที่สุดในภูมิภาค คนรุ่นใหม่เหล่านี้ซึ่งไม่ได้เติบโตมาในยุคสงคราม กำลังเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม ถึงแม้ประชากรส่วนใหญ่นั้นจะไม่ได้รับการศึกษาในขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับ ภายใต้การนำของฮุนเซนที่ครอบงำการเมืองไว้อย่างเหนียวแน่น ทำให้ประชากรส่วนใหญ่นั้นหูตามืดบอด และอยู่ในความยากลำบาก จนชาวเขมรหลายแสนคนต้องหนีเข้ามาทำงานในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้ทำให้กำลังหลักที่ควรจะพัฒนาประเทศของตนเองนั้น ต้องกลับกลายมาเป็นแรงงานในประเทศเพื่อนบ้านแทน